หนังสือบทเพลงสรรเสริญบทที่ 21 ข้าแต่พระยะโฮวา กษัตริย์จะยินดีในฤทธิ์ของพระองค์ จะชื่นชมมากยิ่งในความรอดของพระองค์ พระองค์ทรงโปรดให้สมพระประสงค์แล้ว และไม่ทรงขัดคำทูลขอแต่ริมฝีปากของท่านเลย เพราะพระองค์ทรงให้ท่านประสบพระพร อันประกอบไปด้วยพระกรุณาคุณ พระองค์ทรงสวมมงกุฎทองคำนพคุณบนศีรษะของท่าน เมื่อท่านทูลขอชีวิตแต่พระองค์ พระองค์ได้โปรดประทานให้มีอายุยืนนานเป็นนิจและเป็นนิจ โดยความรอดของพระองค์ฤทธานุภาพของท่านจึงเป็นใหญ่ พระองค์ทรงประทานอานุภาพและยศศักดิ์ให้ท่าน เพราะพระองค์บันดาลให้ท่านได้พระพรเป็นนิจ ทรงกระทำให้ท่านสมนัตยินดีต่อพระพักตร์พระองค์ ด้วยกษัตริย์ได้วางใจใน พระยะโฮวาและโดยพระเดชพระคุณของผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุดท่านจะไม่หวั่นไหว พระหัตถ์ของพระองค์จะค้นพบบรรดาศัตรูของพระองค์ พระหัตถ์เบื้องขวาจะค้นพบเหล่าผู้เกลียดชังพระองค์ พระองค์จะทรงกระทำเขาให้ร้อนเหมือนเตาไฟในเวลาทรงพระพิโรธ พระยะโฮวาจะทรงประหารเขาเสียด้วยความพิโรธของพระองค์ และเปลวไฟจะไหม้ผลาญเขาเสียสิ้น พระองค์จะทรงบันดาลให้เชื้อวงของเขาอันตรธานไปจากแผ่นดินโลก และพงศ์พันธุ์ของเขาสูญหายไปจากท่ามกลางมนุษยชาติ เพราะเขาคิดปองร้ายต่อพระองค์ เขาคิดกลอุบายแต่จะให้สำเร็จไม่ไหว พระองค์จะทรงกระทำให้เขากลับหลังหัน พระองค์จะทรงน้าวสายธนูของพระองค์ให้ตรงหน้าเขา ข้าแต่พระยะโฮวา ขอให้พระองค์เป็นที่ยกยอขึ้นโดยพลานุภาพของพระองค์ ผู้ข้าพเจ้าจึงจะได้ร้องเพลงสรรเสริญฤทธานุภาพของพระองค์